รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยเวลฟอร์ม ผลิตภัณฑ์ปกป้องเส้นผมขาดหลุดร่วง ฟาทิสคอฟฟี่ กาแฟปรุงสำเร็จสูตรปราศจากน้ำตาล เฮเนติก ผลิตภัณฑ์เพิ่มผมหนาปกปิดผมบาง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฮวงจุ้ย design หมายเลข 19 นะคะ รายการที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการที่อยู่อาศัยและสถานที่ทำงาน ให้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล และนำพาชีวิตทุกท่านไปสู่ความสำเร็จค่ะ อยู่กับดิฉันสุตาสุธีพิเชษพันธ์นะคะ และอาจารย์สุรัตพงศ์สุวรรณรัตน์ค่ะ อดีตอุปนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุตาครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
วันเสาร์ 10 โมงเช้านะคะ ถึง 11 โมงค่ะ เปิดหน้าจอช่อง 19 มารับความรู้เรื่องของฮวงจุ้ยกันนะคะ
ครับ
ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนค่ะ ที่เตรียมจะปรึกษาสายสดกับอาจารย์ในช่วงที่
ครับ
3 นะคะ เราฝากเบอร์กันไว้เลยตั้งแต่ตอนนี้นะคะ ที่หมายเลข 0637573978 โทรประสานกับทีมงานของเราไว้ก่อนเลย และช่วงท้ายเราจะติดต่อกลับไปนะคะ
ครับ
ให้ได้รับคำปรึกษากันสดๆแน่นอนนะคะ ส่วนคุณผู้ชมค่ะที่อยากจะติดต่ออาจารย์นะคะ ในวันเวลาต่างๆค่ะ เพื่อที่จะนัดหมายไปดูฮวงจุ้ยที่บ้านหรือที่ทำงานให้ค่ะ อาจารย์มี 2 หมายเลขที่สามารถติดต่อได้นะคะ นี่เลยค่ะ 089 ค่ะ 7648448 นะคะ และ 085 020 2333 ทั้ง 2 เบอร์นี้นะคะ โทรได้ทุกวัน 8 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มนะคะ
ครับครับ
ส่วนคุณผู้ชมที่อยากจะเข้าไปฝากคำถาม ถ่ายภาพมุมต่างๆของบ้าน แล้วก็ฝากคำถามทิ้งไว้ให้อาจารย์ตอบให้เนี่ย เข้าไปเยี่ยมชมแฟนเพจของเราได้ค่ะ พิมพ์คำว่าฮวงจุ้ย design หมายเลข 19 นะคะ นี่ค่ะก็จะเห็นภาพของอาจารย์นะคะ แล้วก็ดิฉันเองยืนข้างๆด้วยนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นเพจจริงๆเลยนะคะ สามารถฝากคำถามได้ หรือว่าจะเข้าไปรับชมรายการย้อนหลังนะคะ ผ่านช่องทางนี้ก็ได้ด้วย หรือใครอยากจะให้อาจารย์พูดให้ความรู้เรื่องของฮวงจุ้ยหัวข้อไหนเป็นพิเศษ
ครับ
ก็สามารถฝากพิมพ์ข้อความนะคะ ทิ้งไว้ได้เลยค่ะ และเดี๋ยวทีมงานของเราจะได้นำมาพูดคุยกับอาจารย์กันเตรียมให้สำหรับสัปดาห์ต่อๆไปด้วยนะคะ
ครับ ครับครับ
มาในสัปดาห์นี้ค่ะในช่วงแรก เราก็มีหัวข้อที่น่าสนใจมากๆหัวข้อหนึ่งมาพูดคุยกันสำหรับใครที่กำลังมองหาที่ดิน
ครับ ครับ
อยากจะเลือกซื้อที่ดินสักผืนหนึ่งนะคะ ไว้อยู่อาศัยสร้างบ้าน
ครับ
หรือว่าจะทำการค้าการพาณิชย์ต่างๆก็ได้นะคะ
ครับ
วันนี้อาจารย์มีหลักการอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญเพราะว่า
ครับ
บางที่ดินเนี่ยมีที่ดินเปล่าๆแล้วก็ปรากฏว่ามีถนนเพิ่งมาตัดผ่านสร้างใหม่แบบนี้ค่ะหลักการในการเลือกควรจะเป็นอย่างไรที่จะถูกต้องตามหลักการฮวงจุ้ยนะคะให้อาจารย์แนะนำกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ครับ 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 ใช่ครับ ครับ อย่างถนนหนทางเนี่ยนะครับที่ตัดใหม่ตัดผ่านนะครับ
ค่ะ
เวลาเลือกซื้อ นะต้องเลือกซื้อให้ดี
ค่ะ
ชีวิตคนเราเนี่ยนะฮะจะรวยจะจน อยู่ที่การเริ่มต้น
ค่ะ
ก้าวแรกของชีวิต
อืม
ถ้าอยากจะรวย
ค่ะ
ถ้าอยากจะจนช่างมันไม่ต้องคิด
แบบไหนก็ซื้อได้
แบบนั้นก็ซื้อได้แต่ถ้าอยากจะรวยต้อง
ค่ะ
ดีตั้งแต่ก้าวแรก
ค่ะ
เหมือนหมากรุกเนี่ยนะครับ
อืม
นะเดินแค่ก้าวผิดกับก้าวแรกนะฮะมันล้มทั้งกระดานเลย
ค่ะ
ชีวิตคนเราก็เหมือนกันนะครับต้องเลือกให้ดีนะฮะ
อืม ค่ะ
ที่ดินที่ตัดผ่านเนี่ยนะครับ เราซื้อ ประการแรกต้องคำนึงถึงก่อนว่ามีอะไรตัดผ่าน
อืม
หน้าบ้านเราหรือเปล่า
ค่ะ
ถนนหนทางสะพานลอยมีไหมต้องรู้ก่อนคนอื่นเขาก่อนที่เขาจะตัดผ่านมอเตอร์เวย์ลงไหม
ค่ะ อืม
นะครับฝั่งตรงข้ามหรือที่ดินตรงนั้น อดีตเคยเป็นอะไรมาก่อน
ค่ะ
ตำหลักฮวงจุ้ยที่ต้องห้ามเปิดหนังสืออ่านเอาเองนะฮะเช่นสุสานหลุมฝังศพโรงพยาบาลโรงฆ่าสัตว์
ก็จะมีหลักการคร่าวๆค่ะ อืม
พวกนี้ต้องหลีกเลี่ยงให้หมด
หลักใหญ่ๆที่เราต้องรู้นะคะอันนี้หลีกเลี่ยงก่อน
ครับ ครับ
ค่ะ
หน้าถนนของเรา ฝั่งตรงข้ามนะฮะสร้างตึกอะไรมาบ้างต้องดูเชียร์ผงข้างหน้า
อืม
วัดวาอารามโรงพยาบาลเลี่ยงให้หมดไม่ให้มีนะครับอันนี้ประการแรกสุดก้าวแรกที่ท่านผู้ชมต้องเลือก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก้าวที่สองต่อมาอันนี้แค่เข้าเบื้องต้นนะครับ พื้นอย่าให้ถมเยอะ
อืมถมสูงขึ้นไปแบบนี้ไม่ดีเหรอคะอาจารย์
นะครับ โทษอย่าให้ต่ำกว่าเยอะ
อ๋ออย่าต่ำกว่าพื้นถนนค่ะ
นะฮะที่ดินต่ำๆเนี่ยครับ ต้องค่าถมมันก็แพงหน่อยนะครับบางแห่งเมตร2เมตรต่างไปเมตร2เมตรนี่ไม่ดีนะครับที่ดินเราควรจะขนานถนนหรือสูงกว่าถนนถือว่าดี
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ อันนี้อันดับสอง
อืม
อันดับสามก็คือข้างหลัง เป็นแม่น้ำซื้อได้ไหมซื้อได้
ค่ะ
ดีด้วยมาขาอาจารย์เสร็จหลังเป็นแม่น้ำนะครับ
อื ม <chuckles> ค่ะ
พอเสร็จแล้วหลังไม่ควรมีบ่อ
อืม
ที่เจอมาเนี่ยแม่น้ำรวยกันเกือบทุกคน
แม่น้ำได้แต่บ่อไม่ได้
บ่อน้ำเป็นจุดบางจุดบ่อน้ำไม่ได้นะครับอันตรายห้าม
ค่ะ อา
เป็นคลองเล็กๆยังพอได้เลยนะครับ
ค่ะ
แต่ขโมยจะขึ้นง่ายหน่อย
อ
นะฮะเพราะเป็นืทางเดินสัญจรของคนที่ระดับ
ม อืม
เข้าซอยนะครับ
ค่ะ
ก็จนขโมยคู่ร้ายก็เยอะหน่อยต้องป้องกันให้ดีๆนะครับ
ค่ะ
อีกประการหนึ่งที่สำคัญที่สุด ถนน
อืม
กับที่ดินเราต้องตั้งฉาก
ค่ะ
ห้ามเบี้ยว ห้ามเบี้ยวเด็ดขาดนะท่านผู้ชมครับเบี้ยวส่วนใหญ่ 8-90% นะครับไม่เห็นใครรวยสักคนหนึ่ง
อื
มีแต่ทรงกับสุด
ม ค่ะ
นะครับที่ดินต้องตั้งฉากกับถนนถึงจะดีรูปทรงอย่าเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ค่ะ อืม
สามเหลี่ยมถ้า50ไร่30ไร่50ไร่ขึ้นไปยังซื้อได้อยู่ถ้าราคามันถูก
ค่ะ
เราเชิญสินแสไปแก้เสีย
อ๋อ
นะครับ รูปตัว L รูปตัวอะไรต่างๆเนี่ยถ้าที่ดินมันเยอะ
ค่ะ
เชิญคู่รู้ไปจัดการได้อยู่แต่ต้องคู่รู้จริงๆนะครับถ้ามีไม่เจอเชิญอาจารย์ไป
อืม ค่ะ อืม
นะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าที่ดินไม่ได้กว้างขนาด30-50ไร่ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยเลือกที่เป็นสี่เหลี่ยมดีกว่า
ครับ สี่เหลี่ยมดีกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้หมดนะครับ
จัตุรัสผืนผ้าได้หมด ค่ะ
นะฮะเลือกซื้อประเภทนี้แต่ที่สำคัญต้องตั้งฉากอย่างเดียว อาคารทุกอาคารเบี้ยวอาคารเบี้ยวเหมือนคนเดินเบี้ยวๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไม่ดี
ต้องตั้งฉากกับถนน
คนรวยน้อยมาก
ค่ะ
ไม่ถึง 5-10% นะมั้ง นะครับ
อา
ส่วนใหญ่ไป 90% คือทรงกับสุด
ค่ะ
นะครับต้องเลือกประเภทนี้ให้ดีนะครับ
ค่ะ
ถนนต้องกว้าง
อา
อย่าให้มีมอเตอร์เวย์ตัดผ่าน
อื
สะพานทุกชนิดห้ามตัดผ่าน
ม ค่ะ
นะครับ การคมนาคมสะดวก
ค่ะ
ปลอดภัยเอาไว้ก่อน
อืม
นะครับต้องเสิร์ฟไปรู้ถึงที่ดินเบื้องต้นของเขามาจากที่ไหนก่อน เราเคยซื้อนะฮะ
อืม ค่ะ
ลำบากนิดนึงเพื่ออนาคตของเราจะให้ดีร่ำรวยขึ้น
ค่ะ
นะครับถ้าอย่าจนไม่ต้องเลือก ทำไปเลยนะครับถ้าจะการรวยเพื่อลูกหลานไม่เพื่อตัวเพื่อไม่เพื่อตัวเราเองนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเราตัวเราเองยังไงก็ได้บางคนก็ ไม่ถือ
อืม
นะฮะแต่คุณต้องคิดว่าทำเพื่อลูกหลาน ต้องซื้อตั้งแต่เบื้องต้น
อืม ค่ะ
บางทีเลือกไม่ถูกซื้อตรงทางสามแพร่ง
อืม
รถพุ่งมาหานี่อันตรายที่สุด เคยเจอไหมฮะตรงสามแยกเจริญกรุงเนี่ย ตรงข้างหน้าเนี่ยเมื่อก่อนเป็นธนาคารก็เรียบร้อยเป็นตำรวจก็เรียบร้อย
ค่ะ
นะครับหรือต้องหาอะไรมากั้นเยอะๆเป็นตัวปะทะ
อาอืม
นะครับแต่ก็ยังไม่ดีพอเพราะพลังปะทะยังเหลืออยู่เข้าไปถึงอาคารเขาได้
ค่ะ ค่ะ
การเลือกซื้ออาคารต่างๆนะครับ <coughs> เกี่ยวข้องกับ สถาปนิก การออกแบบ ต้องเลือกสถาปนิกที่มีความรู้เรื่องนี้ นะครับอาจารย์เคยเจอไปเจอนะไปเดินดูตามที่เขาสถาปนิกเขาออกแบบกันนะฮะ สามเหลี่ยมก็มี ห้ามเด็ดขาดนะฮะที่สามเหลี่ยมเล็กๆสร้างเป็นสามเหลี่ยมเนี่ย
ค่ะ
ที่ดินเขาสี่เหลี่ยมหมดแล้ว ถ้าเรื่องสร้างสามเหลี่ยมในอาคารเขาโอ้โห
อ๋อ
ไม่ดีมากๆนะฮะอย่าทำนะครับบาปกรรมด้วยแล้วคนอยู่ก็ไม่ดีด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
เราทำรายการนี้ทำเพื่อให้ท่านมีฐานะที่มั่นคงขึ้น
ค่ะ
รวยขึ้นดีขึ้นไม่ลงลงลง
อืม
อาจารย์พูดเสมอคนรวยมีสิทธิ์จนได้ถ้าเลือกผิดได้ก้าวต่อไป
ค่ะ
ตอนนี้คุณรวยอยู่แล้วก้าวต่อไปคุณไม่รวยอย่างนี้ตลอดหรือรวยขึ้นตลอดก็มี
ค่ะ
เจ๊งลงไปก็มี บางคนไม่ถือ ทำอะไรก็ได้ทำไปเถอะ
ค่ะก็ต้องเลือกหน่อย
แม้แต่เลือกฮะที่ทำงานของเขาก็ยังต้องเลือกเลยอาคารที่จะสร้างต้องเลือกแม้แต่เราจะไปเช่าอาคารตามตึกต่างๆเนี่ยก็เลือกอีก
ค่ะ อืม
นะครับแม้แต่ที่จอดรถก็ต้องเลือกนะครับว่าอาคารเขาดีไหมดูที่จอดรถก็ได้ที่สำคัญคือพลังมีไหมคือขั้นต่อมา
ค่ะ ค่ะ
หลอกแกเห็นไหมคนจีนเขามีหลอกแกวัดเนี่ยต้องวัดจุดนั้นมีพลังด้วย
อืม อืม
นะถึงจะซื้อได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆลำบากนิดนึง
ค่ะอันนี้เป็นหลักการคร่าวๆนะคะ
อันนี้แค่เบื้องต้น
ที่อาจารย์ให้ข้อมูลไว้เพราะว่าการซื้อขายที่ดินมันก็ไม่ใช่ถูกๆนะคะจะเลือกทั้งทีแล้วไม่ว่าจะที่ดินนั้นจะเอาไปสร้างที่อยู่อาศัยหรือว่าสร้างอาคารสำนักงานต่างๆเนี่ยเลือกอย่างที่อาจารย์บอกคือดูไปในอดีตด้วยว่าเป็นที่ทางทำอะไรมาก่อนไหมและโครงการในอนาคตด้วย
ครับ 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 ในหน้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในหน้าที่ซื้อขายเนี่ยก็ต้องเลือกประเภทนี้ด้วยนะครับซื้อขายที่ดินถ้าราคาถูกๆซื้อไปไม่ว่ากันแล้วค่อยว่าใหม่
ค่ะ อืมอ
นะแต่ถ้าซื้อราคาถูกๆและดีด้วยมันจะดีกว่า
ืม ค่ะ
เพื่อให้คนอยู่อาศัยเขาดีด้วยเราได้บุญด้วยนะครับต้องเลือกประเภทนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ให้หลักการคร่าวๆไปแล้วนะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่กำลังมองหาอยู่ว่าอยากจะซื้อที่ดินแบบนี้แล้วก็มีคำถามอื่นๆเพิ่มเติมที่นอกเหนือไปจากหลักการคร่าวๆที่อาจารย์บอกเนี่ยสามารถฝากคำถามกันมาได้นะคะเข้าไปเยี่ยมชมแฟนเพจฮวงจุ้ย
ครับ ครับ
design หมายเลข19ฝากคำถามไว้ในนั้นก็ได้หรือว่าเดี๋ยวช่วงที่3อยากจะปรึกษาอาจารย์เพิ่มเติมกำลังเล็งอยู่เลยจะซื้อที่ดินตรงไหนแล้วมีข้อสงสัยเนี่ยโทรมาได้เลย
โทรเข้ามาได้ครับ พอดีออกรายการนี้เรื่องนี้เพราะว่าไปเจอมาแถวแถวใกล้ๆนครนายกไม่บอกที่ไหนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
<coughs> ที่ดินแบบ <coughs> ถนนตัดใหม่
ค่ะ
ใครก็อยากซื้อแต่สู้พวกหมู่บ้านไม่ได้พวกมีอำนาจไม่ได้เขาเลือกซื้อไว้ก่อน
อืม บริษัทอสังหาใหญ่ๆนะคะ
ครับ ที่ไม่ดีก็เหลือให้เรา
ค่ะ
ก็คือที่เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวจากถนนเยอะน่าเกลียดมาก
อืม
ที่เห็นข้างๆเขาเนี่ยโอ้โหเอียงเยอะเลย
อ๋อต่อให้ถูกก็ไม่ได้คุ้มกับที่เราจะมาแก้มาสร้างเป็นที่อยู่ใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่ดีเลยนะอย่าซื้อ ถ้าถู กซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรอันนี้ก็บับนิดนึงนะก็ไม่ใช่ว่าดีแต่ถ้าอยู่เองไม่เสียหายเยอะแต่ถ้ามีที่สัก30ไร่ขึ้นไป
อืม <chuckles> อา ค่ะ
นะเป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัส
อืม
ซื้อไว้ได้ถ้าราคาถูก
ค่ะ
นะแต่ถ้าราคาแพงๆไม่ต้องซื้อนะครับ
นะคะอย่างที่บอกถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็ปรึกษาอาจารย์ได้2หมายเลขเดี๋ยวเราจะย้ำให้ในแต่ละเบรกด้วยนะคะว่าติดต่ออาจารย์ได้ทางช่องทางไหนอย่างไรได้บ้างนะคะมาในช่วงท้ายของเบรกแรกนี้ค่ะเดี๋ยวเราฝากกันไว้นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ตอนนี้อาจจะมีปัญหาผมเนี่ยขาดหลุดร่วงง่ายอยู่นะคะในช่วงนี้ค่ะมี1ผลิตภัณฑ์นะคะสำหรับ
ครับ ครับ
Wellform Max 22 ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศสเปนนะคะที่จะช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะค่ะมีส่วนผสมจากพืชสมุนไพร 22 ชนิดจาก 12 ประเทศทั่วโลกนะคะจะบำรุงแล้วก็ฟื้นฟูสภาพเส้นผมและหนังศีรษะให้เส้นผมใหม่เนี่ยแข็งแรงนะคะขึ้นใหม่แข็งแรงไม่ขาดหลุดร่วงง่ายด้วยค่ะ
อาจารย์ก็ใช้อยู่ นะครับเมื่อก่อนหัว 500,000 ไปใช้ไปใช้มาแล้วรักษาเส้นผมด้วยนะอย่าเครียดนอนเช้าเนี่ยตอนนี้
ค่ะ
เกือบเต็มแล้ว
หนาขึ้นใช่ไหมคะ
นะหนาดีขึ้นครับ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนครู่เดียวนะคะช่วงหน้าค่ะมีคำถามจากทาง Facebook ที่คุณผู้ชมทางบ้านฝากไว้เราคัดเลือกมาแล้วเดี๋ยวมาตอบสดๆกันในรายการนะคะเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
ครับ ครับ